กินนะครับผม ลากไป มีอาการดีครับ อ๋อ นี่ ปลาอะไรครับนี่ เอ้า ขี้ดุกครับผม ได้ปลาดุกนะครับผม โอ้ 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 หลังก็กินอีกครับผม กินนี่ นี่ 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 เนาะ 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 คืออย่างนี้ครับผม โอ้โห นี่ โอ้โห ไม่อยู่อะ โอ้โห ดูอันนี้ มิดลงไปแล้วนี่ โอ้โห ดู เป็นเกลียวเลย เอา อยู่นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันค่ำๆ แลงๆ ครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผม พามาเลาะท่งใส่เบ็ดครับผม เบ็ดเสียกครับผม เบ็ดโฟม น้ำขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับผม ท่งมาแต่ก่อนนะครับผม น่าจะเป็นร่วมเดือนละ น้ำแห้งนะครับช่วงนี้ เนี่ย อันนี้ครับผม เถียงนาหลังนี้ <laughs> ยังไม่มีน้ำเนี่ย คันท่วมนะครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อไก่ครับผม มาลองเบิ่งกัน เทสครั้งแรกเหยื่อไก่นะครับผม เบ็ดเสียก เนี่ย เฮ็ดตอนใหญ่จักหน่อยนึงนะครับผม เป็นเนื้อเศษหรือเนื้ออกไก่ก็ได้ครับผม เบ็ดเบอร์ 1 ของเฮา เสียกเบอร์ 21 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดนำกันนะครับผม อันนี้ก็จะ 6 โมงแล้วนะครับผม ตะวันเริ่มจะลับฟ้าไปแล้วนะครับผม โอ้ เสียงปลากัดครับผม มีลุ้น มีลุ้นครับผม อุปกรณ์กับปลาไหลแหละครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าน้ำเนี่ยบักหอยหลายนะครับผม ไปเลยครับพี่น้อง ใส่แบบง่ายๆ ครับ ต้องพิถีพิถันอย่างไร หย่อนเลยครับ โตยังไงก็ต้องกินครับผม นี่ลองไก่ก่อนครับผม เดี๋ยวเอาเหยื่อปลาครับผม เดี๋ยวมาลองให้เบิ่งเหยื่อปลาหั่น เดี๋ยวหาลูกปลาก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้ผมจะลองเหยื่อไก่ก่อนนะครับเนาะ 3 ทุ่มแล้วครับผม มาละเบ็ดกัน มันจะได้สักกี่ตัวครับ เหยื่อปลา ไอ้ไก่นะครับผม เหยื่อไก่ ติดตามผลงานไปพร้อมๆ กันเลยครับ ไปครับผม ไปดูไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ จะได้ตัวสักกี่ตัวครับผมวันนี้ จะได้ปลาไหลของบ่าว ลงแบบเรียบง่ายนะครับผม เอาโดนครับผม หลังนี้โดนครับ นี่โดนครับผม ช่อนนะครับผม นี่ ใส่สวยอยู่นะครับผม ตัวครับ ยุงโคตรยุงเลยครับผม ต้องบอกว่ายุงโคตรเยอะ มันน่าจะสั่นนิดหน่อยนะครับผม ก็ขอโทษขออภัย FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ นี่ยังไง โอ้ ปลากินครับผม แต่ไม่อยู่ รอยกิน รอยดึง รอยดิ้นนะ เอาพวกที่อยู่พอเข้า <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไหนไม่อยู่เราไม่เอา ปลาวิ่งไปนู่นแล้ว นู่น ดึงไว้นี่เหยื่อ แต่วันนี้หั่นเหยื่อตอนใหญ่ไปหน่อยนะครับ ปลาอาจจะกินแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าหอยมันเยอะ น้ำขึ้น <laughs> ช่วงน้ำหลากเนี่ยจะเป็นหอยเยอะ ก็เลยต้องกันหอยไว้บ้างครับผม ดึงเข้าไปใต้หญ้านะ โอ้โห จมดิกเลยครับผมตรงนี้ ดู รอยดึงพันเนี่ยอยู่นะ โอ้โห ไม่อยู่แล้วนี่ หลุดนะครับผม ไม่อยู่ครับ หลุด <laughs> นี่จะลงถี่หน่อยครับผม เพราะว่าเป็นร่องน้ำนะครับผม เป็นน้ำไหล กินนะครับผม ลากไป มีอาการดีครับ อ๋อ นี่ ปลาอะไรครับนี่ เอ้า ขี้ดุกครับผม ได้ปลาดุกนะครับผม ติดอยู่ใกล้กันเลยครับผม ปลาติดอีกตัว เอาลง ปลดปลาก่อน หยัดไว้ก่อน เสียงดิ้นอยู่ตรงเนี้ย ตอกแล้วนี่ ตัวเขา โอ้โห นู่นตัวใหญ่ครับผม ติดสามสี่หลังรวดเลยครับผม นู่นตัวอะไรครับนะ โอ้โห ดู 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 หญ้าขยับขยุบขยุบอยู่นะครับผม ปลาไม่ลงถุงซะแล้ว ติดอะไรครับ โอ้โห กินแหลกเลยครับผมตรงนี้ นี่ หลังนี้ก็กินครับผม ไม่อยู่ครับผม อยู่หลังนู้นนะครับ ทุ่นจมบึกเลย นี่ก็กินนะครับผม หลังนี้ หลังนี้ก็กิน โอ้ ดึงขึ้น โอ้ อยู่ครับผม หลังนี้ก็อยู่ครับผม โอ้ หลังนี้ก็อยู่ครับนี่ อ้าว หลุดไปแล้ว หลุด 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 นี่อะไร ติดอะไรครับ รูปเดียบ รูปเดียบอะไร คืออีหยัง เอ้า โอ้ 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 หลังก็กินอีกครับผม กิน นี่ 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 เนาะ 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 คืออย่างนี้ครับผม โอ้โห นี่ โอ้ย ปลานะครับผม กินติดต่อกันเลยครับผม กินเลี้ยงกันเลยอ่ะ มีอีกหลังหนึ่งวะเนี่ยครับ นี่ โอ้ นี่ตัวเล็กครับผม นี่ตัว เอาไว้ก่อน โอ้ กินแทบทุกอันเลยครับผม ลากไปโน่นแล้วเนาะ นี่ลากโน่น ลากลงไปน้ำลึกเลย ไม่อยู่ครับอันนี้ อันนี้ไม่อยู่ นี่ก็กินครับผม นี่ อยู่นี่ครับผม ปลาอะไร นี่ นี่ ป๊อกครับผม ปลาน้อย ตัว โอ้โห กินดีจัดช่วงเนี้ย <laughs> ช่วงนี้กินดีจัดครับผม โอ้โห นี่ดึงจมเลยครับผม โอ้ พันกิ้งเลยครับผม นี่ พันยะ โอ้โห หลุดอีกแล้วครับผม นี่ ดู นี่ ตัวเบ็ดนี่ หลุดนะครับผม น่าจะเป็นปลาไหลครับผม ร่องรอย ร่องรอยเป็นปลาไหลครับผม โอ้โห นู่นจวงครับผม นี่ไม่กินครับผม กระโดด กระโดด นี่ หลังนี้กิน โอ้โห นี่ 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 ตัว โอ้โห เหยื่อไก่นะครับผม ใช้ได้ครับผม <laughs> ลากมานี่เลยครับผม นู่น ดึงนู่น ดูเนี่ย ไม่อยู่ครับผม โอ้โห เนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้พันอะไรไว้นะครับผม ถ้าเราพันหญ้าไว้หรืออะไรก็น่าจะดีนะผมว่า เพราะว่าปลาที่มันดึง มันดึงไปเลยครับผม มันไม่เหมือนเราพันต้นหญ้าไว้นะครับผม หรือว่ามัดตามกอหญ้านะครับเนาะ หลังนี้ยังไงนี่ครับผม นี่ อยู่มา ไม่อยู่ครับผม กินแล้วไม่อยู่ จบ <laughs> จบคราวเลยอย่างนี้ ดูอันนี้นี่ก็ นู่น เห็นไหมนะ ใต้น้ำเลย ฮะ ไม่อยู่อีกแล้วครับผม น่าจะเป็นปลาไหลครับ โอ้โห ไม่อยู่อะ โอ้โห ดูอันนี้ มิดลงไปแล้วนี่ โอ้โห ดู เป็นเกลียวเลย เอา อยู่นี่ครับผม ตัวนี้อยู่ ปลาไหลนะครับผม นี่ ใสสวยนะครับผม ได้นะ อยู่นะครับ ไว้ก่อน เดี๋ยวต้องมาปลด หนูก็เยอะนะครับ ทุ่นมันเล็กไป ดึงเข้ารูนะ ดึงเข้ารูเข้า <laughs> ได้อีกหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่ กี่ตัวใหญ่ ตัวนี้ครับ โอ้โห หาแทบไม่เห็นนะครับผม นี่พันอยู่ตรงนี้ นี่ ดูดึงทุ่น ทุ่นลงไป อยู่หรือเปล่า ดู โอ้โห ตัว อยู่ครับผม เอา โอ้โห นี่ดึงแล้วก็มิดเลย เห็นไหมเนี่ย อยู่นะ <laughs> พันกิ้งเลยนะ ดึงเลยเรา อยู่วะ โอ้ ปลาไหลครับผม ไม่อยู่ครับผม ปลาไหลกิน ไม่อยู่ ปลาไหลเข้าดีท้ายท้าย ตัวใหญ่ ชนเขา ไม่ต้องดิ้นครับตัวนี้ ตัวสวยครับ ใสดีนะ พอได้ครับผม พอได้กินครับผม สวยอย่างนี้ อ้าว ปลา โอ้โห เสียงอะไรครับนะ อ๋อ มีตัว เอ้ย ตัว ใสสวยตัว ช่อน เอาหลุด ไหม เหยื่อแล้วมันใหญ่ไป หลุดแล้ว กินไม่ เรียบร้อยครับผม
หมายนี้ไม่ผิดหวังครับผม พอได้ตัวนะครับผม เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับ นี่กลับแล้วนะครับ ปลาไหล ปลาช่อน ปลาดุกนะครับผม เหยื่อไก่นะครับ เอาเรื่อง